เนาะงามไหม
พี่น้องครับ ตอนนี้เจว่าเพิ่นขอวงพระอาจารย์คม
คือว่าหายคอซะ
เดี๋ยวสิหาให้ดอกแค่องค์ดอกขันอยากได้อีดี
งามแท้
อืม หลวงพ่อเงิน
โอ้ข้างหลังก็งามจนไหม
อืม อืม อันนี้มันเป็น อ่า หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อ หลวงพ่อเงินใน อ่า พิมพ์ อ่า นิยมฐานสูงตัดช่อ หรือว่าพิมพ์มหาอำนาจนะครับ อ่า ได้มาตั้งแต่ข่อยพระท่านได้เกิดพุ่นนะ
อืม
<laughs> นี่ละของแท้จับ แต่ว่าอันนี้ว่ามันแท้นี่ อันนี้มันมันว่ามันท้อง
มันท่องแท้ปะ
ว่ามันเป็นไม้คอน
สีมันคอนขึ้นเลี้ยงเหลียงงามแท้
เออ
คือท่องแท้
โอ้ยเบิ่งบ่ออกดอกของแท้บ่ท้องแท้
แท้โพด
มันบ่มี เงินไปอัดกรอบท้องน่ะมัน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 ใส่กรอบท้องมันก็บ่ดีเจ้เพราะหยังว่าติเพราะว่ามันอ่อน
เนี่ย
มันอ่อน มันอ่อน
งามแท้สำ
มันอ่อน อืม งามตัวเนาะบ่งามจังได อืม
เอาก็จะ
มีองค์เดียวหันมีหลายองค์เสียวให้อยู่ดอก
อ๋อเฮ็ดดีเนาะอ๋อเฮ็ดผ่านนี่ไหมกูเฮ็ดให้เจ้าเฮ็ดดีเห็นไหม
อืม
แนวแคนนี่ไหม
วันนี้แขนกับสายลุ่มเนาะเจ้าก็ไปซื้อเอาตัวสายลุ่ม
เฮ็ด เป็นแท้
สายลุ่มละร้อยกว่าบาทสายลุ่มนี่สายลุ่มร้อยกว่าบาทกรอบนี่สองร้อยห้าสิบบาท
เฮ็ดเป็นเนาะ อืม
กรอบสองร้อยห้าสิบบาท อืม งามพอจะว่า
งาม
อืม
มีเมี่ยงอยู่ท่านสมัยอยู่
อืมคอยสิคล้องแนวที่นี่
พ่อคล่องอยู่
อืม
มันสิว่าอายคนหรอก
เจ้าอธิษฐานเอาตีเอาเจ้าอยากไหนอธิษฐานเอา
ทานเด้อให้ได้เด้อซา
ครับพี่น้องครับตอนนี้เจว่ากำลังอธิษฐานขอหลวงพ่อเงินนะครับอยากได้ยังก็ขอเอาตัว
<laughs> จ้า
ให้เพิ่นคุ้มครองรักษา
เออ
มหานิยมแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันนี่หลวงพ่อเงิน คำว่าหลวงพ่อเงินนี่แม่น แม่นว่ามันองค์แท้ก็ดีเพิ่นถือว่าแขนกู <laughs> มึงแขนกูกูก็คุ้มครองมึงอะนะนี่คือหลวงพ่อเงิน
ขึ้นมาเท่านะ
เจ้าฮู้ว่าเพิ่นเกิดตั้งแต่สมัยไหน
จ้ะ
อืม หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร
อืม อืม
เจ้าว่าจะมีองค์หนึ่งมาที
มันน้อยปล่อยอย่างดอกของปล่อยอย่างบุละ
อื มโอ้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 
น้อยปอคลอนน้อยหน่อย
โอเคขอเพิ่นแล้วมั้ยขอเพิ่นแล้วขอเจ้า
อืม มันพระอีห่างรู้จัก
ขอสิอัญเชิญเพิ่นขึ้นคอได้ปะที่นี่
จ้า
อืม แขนพระนี่ก็ต้องหูจักก้อนสิแขนได้บ่มาแขนได้เจ้เจ้าต้อง อาราธนาเพิ่นขึ้นก่อนเด้
จะน่าจะน่าอธิษฐานจ้ะ
บ่เออ คำอาราธนาทองได้บ่
บ่
<laughs>
ได้ปะเจ้าได้ปะเอาเรื่องเอาก้อนข่อยก้อน
เอา
เอาก้อน
นะโมสามจบ
เอามือสาวตัวได้อยู่
เออต่อมาก็คือ พุทธังอาราธนานัง
พุทธังอาราธนานัง
ธัมมัง
ธัมมังอาราธนานัง
สังฆังอาราธนานัง
สังฆังอาราธนานัง
<laughs> พุทธังประสิทธิเม
พุทธังสิทธิเม
สังฆังโอธัมมังประสิทธิเม
ธัมมังวสิทธิเม
สังฆังประสิทธิเม
สังฆังวสิทธิเม
เออว่าสามจบเด้อ
อืม
บ่ว่าสิอันเชิญบ่ว่าสิคล้องคอได้เพิ่นบ่ฮู้ได้ว่าเจ้าสิคล้องเพิ่นเป็นหยัง
อืม
<laughs> เอาใจบ่โอ้ยไปวัดทองคาถาบ่ได้เนาะบัดนี้
บ่ได้ ย่า นี่ก็เฮ็ดให้ว่าอยู่
โอ้ยอยู่บ้านไหนครับ
ที่บ้านนี่ล่ะจ้า
บ่
นี่วัดม่วงค่ะ
โอ้ยคือบ่เคยเห็นไหนเทีย
อ๋อ
ไม่เห็นหนาตัวมาก
อยู่ในหลุมอยู่ในหู
โอ้เปิดหน้าให้เบิ่งแหน่บ่เปิดหน้าให้เบิ่งกันหน่อยแหน่
วันนี้
งามงามจ้ะอีหลาวสุก
อืม
ดำนาดำ
เออบ่มีหยังบ่มีหยังขอ
เบิ่งแล้วเบิ่ง
โควิด
เบิ่งหน้าหน่อยหนึงโอ้ยขอเบิ่งหน้าแหน่หนึงสิว่า
อยากอาย
อายให้หยัง
สิว่าจังไดก็หึ
เฒ่าแล้ว
โอ้ยเบิ่งแหน่เออโอ้ยข้อยก็อยากเห็นความงามเจ้าเนาะโอ้ยเจ้าอยู่บ้านม่วงว่าติ
เฮ้ยเฮา
เออเราบ่เคยเห็นจักเทีย
จ้า
อันเพิ่นสิว่าจั่งใดเจ้บ่
เห็น ไปอยู่ในหู้ข่อยบ่ค่อยออกมามื้อนี้หู้หู้มันนั่น
บ่ บ่ เออ
ว่าเจเล่
เปิดหู้
บ่สิว่าจังไดก็
ก็เลย ก็เลยอันออกมาจากหู้ก็เลยพ้อ
เออ
บุญวาสนาเนาะเดินมาพ้อกัน
เออ โอ
อืมเลย้
ยยังว่า
บ่ได้พ้อกันจักเที่ย
บนหลายสายยาวเพิ่นว่านั่นน่ะอืมครับพี่
อืม
สำเร็จสำนึกบ่เห็นไปง่ายๆเด้ก็
น้องครับอืม บ่แล้วสำใดสำนึกบ่เห็น
อืม
เพราะว่า
ง่ายๆ
ข่อยก็จะเป็นผีเลยจ้ะ
เอ
อืม
อ
คือน้องผีเสียงนี่
อืม
นั่งเลยตัวงาม
โอ้ยเจ้าอยู่พันม่วงว่าตี
บ้านนี้ล่ะจ้า
อืม เพิ่นเพิ่นซื้อบ้านได้ก็ดาวพระศุกร์ก็โอ้ดาวพระศุกร์ครับพี่น้องครับพอดี
ว่าเลยว่าเลยเออ
มื้อนี้ดาวพระศุกร์มาซื้อ
มื้อนี้ตกงานค่ะ
เอาคือวางซั่น
เอารัฐก็สั่งปิด
เออ
แล้วมีงานเฮ็ดเด้
อืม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 
มันเยียวยากบ่ทันได้อยู่
เออก็เดี๋ยวก็ได้ดอกบ่ได้ยากดอก
มันเป็นหมอนวดตัวเป็นหมอนวด
หึ เจ้านวดพร้อมบ่
จ้า
อืม
โอ้ย นวดอยู่บ้านบ่
นวดในคอร์ด
ผู้ใดสินวดบ่
อยากนวดอยู่นั่นแล้ว
นวดในคอร์ด นวดในคอร์ดผมตัว แล้วนวด
เอาเว้ายายนี่
นี่ตัวนวดเป็นอาชีพตัว
อืม
อุตส่าห์สิมาเปิดเผย
บ่
มันนวดเป็นอาชีพ
นวดชั่วโมงละเท่าไหร่
โอ้
ม่วงละร้อยบ่
บ่ถามดีๆได้อนี่สิมานวดน้ำ
ม่วงใส่เถ่า
อืม
อ้าว
ข่อยเมีย
บ่ บ่ก็บ่ได้มานวดมื้อนี้ล่ะแต่ว่าบ่ถึงว่านวดนั่นน่ะ
มือเมียมือนาพลละ
เจ้านวดชั่วโมงเท่าไหร่
จักแล้วบ่
เมียเถอะ
ครับพี่น้องครับทายผู้สาวสวยพี่น้องเบิ่งทั้งสองสาวครับมื้อนี้
สวยดอก
<laughs> พ่อกันชิบหนาแล้วกันอยู่ดีมีแฮสุขุสุขคนครับความ
แต่ก่อนนี่สวยอยู่
จ้า
เจ็บยะสได้ความไข้ยะส
มาบ่เถอะ
ผู้ใดถือเลขมีคนถือเลขบ้าง
เนีย อืมบ่ละบ่ถือละเอาไปละครับพี่น้องครับพ่อกันชิบหนาครับสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆท่านสุขภาพ
บ่
ถือจริง
แข็งแรงกันทุกๆคนบ๊ายบายครับดาว
จ้าบ๊ายบายบ่ได้
โชคดีเด้
ศุกร์ครับจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
อขอบคุณหลายๆโชคดีทุกคนจ้า
จ้า
จะก็กินว่า